เฮ้ยกูเจอเรือดำน้ำไอ้ตู้แล้ว
เนี่ยมีแค่ร้อยเดียวเอง
ดูดิขนาดผมพูดเดี๋ยวนี้มารีเขาไม่ค่อยครับเพราะเขาแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่เสียงพี่ปาล์มอะไรแบบนี้ไหมพี่มีส่วน
เออ
เออไอ้พุทธรู้
นะ
ใช่
นี่
ไม่ใช่เสียงพวกนนทวงนนทวัฒน์อะแก๊งนั้นอะเอ็นทีอะ
โอ้โหจริงจริงจริง
อันนี้
<laughs> พอเสียงเซอร์เยอร์ปุ๊บเหมือนมันเงียบเงียบแห้งๆอะ
เอ้ย เฮ้ย
เนี่ยพอมีไอ้วุฒิมาทีไรกูเจอแบบนี้ตลอดเลย
เอ้าผิดอีก
เดี๋ยวนี้พี่ทำไมไม่ค่อยคุยกับพี่คิงเลย
เออ
โฟกหากันเพื่อ
ลืมเพื่อนหมดแล้วเขาลืมหมดแล้วเพื่อนๆอะ
ไอ้ผมแค่ถามเมื่อกี้พี่เห็นพี่คิงเขาพูดแล้วผมไปไหน
อย่าตอแหลตามกูรู้นิสัยมึงไม่เคยถามอย่างนี้อย่าคิดว่ากูไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้อะไร
ไอ้เดี๋ยวเถอะพูดไปเถอะ
กูก็ก็กูถามมึงแล้วมึงไม่ค่อยตอบกูเดี๋ยวนี้ทุกวันทุกวันไม่เคยเข้ามาหากูไม่รู้เป็นอะไร
เออเออจริงอันนี้จริง ใช่
ทำไมจะไม่ตอบกูก็พิมพ์แชทตอบอยู่
โคตรน่าเบื่อ
ลืมหมดแล้วมั้งพวกพ้องอ่ะ
ไม่เว้ยเขาไปเรียนเขาติดเที่ยวไม่ไม่เคยสนใจกูเลย
เอาแม่ถูกหวยมาเนาะแสนหนึ่งให้ใช่เงิน
ว่า แม่แม่หมดเหรอไอ้พี่ตากูจะโดน
มีคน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 
ว่าไง
กูเจอกูเจอสอง
อ๋อไอ้เอ้ย
ไอ้ตาตาตาหน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
<laughs> เฮ้ยพี่ใจเย็น
หน้าพี่นี่
ตาม
พี่ตาดิ
ตาตาตาเอาหน่อยเว้ยเพื่อน
โอ้โหพี่ตาไม่ช่วยกูแต่ไปเก็บของพี่ตาหน้าพี่นะผมพูดแล้วนะไอ้
เออพี่ตาเอาหน่อย
ไหนหน้ามึงเนี่ย
สัส นี่ไง ผมผมเจออะไรพี่
เฮ้ย ไม่น็อกเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มันอยู่บนหอคอยคารินพี่ตา
อุ้ย
ครับผม
พี่ตามันอยู่บนหอคาริน
โอ้ปืนแม่งอย่างออกเลย
ฉันให้ใครเฮ้ยเมากูหลอนเป็นอะไรวะ
รี
เฮ้ยแล้วพี่จะโวยวายทำไมวะเฮ้ย
ไอ้พี่ตาโดน
แม่ง
ไอ้แบบเมาส์เมาส์ไม่ผมต้องซื้อที่รองเมาส์ใหม่ว่ะทุกคนไม่งั้นไม่ไหวว่ะไอ้ใครก็ได้สนับสนุนที่รองเมาส์ผมหน่อยดิแปดพันเก้าพันเอง
<laughs> ไม่มีตังค์ว่ะ ไม่มีตังค์ว่ะ
ไหนบอกว่าไหนบอกว่ามีตังไง
แม่กูให้ไปซื้อไอ้แม่ให้แม่กูให้ซื้อเหล้ายาครับไม่ได้ให้ซื้อพวกรองเมาส์
อุ้ย
โอ้แม่เป็นคนภาษาอะไรเนี่ยถ้า
เออแม่พี่แม่
อันจะประกาศ
เจอนะ
งได้ว่ะ
ไม่มีอ่ะมีแค่ร้อยเดียวเอง
ดูดิขนาดผมพูดเดี๋ยวนี้มารีเขาไม่ค่อยครับเพราะเขาแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่เสียงพี่ปาล์มอะไรแบบนี้ไหมพี่มีส่วน
เออ
เออไอ้พุทธรู้
นะ
ใช่
นี่
ไม่ใช่เสียงพวกนนทวงนนทวัฒน์อะแก๊งนั้นอะเอ็นทีอะ
โอ้โหจริงจริงจริง
อันนี้
<laughs> พอเสียงเซอร์เยอร์ปุ๊บเหมือนมันเงียบเงียบแห้งๆอ่ะ
เอ้ย เฮ้ย
บอกแล้วเนี่ยไอ้
เอ้ย
<laughs>
เอาดิ
เขาไปหาบ่อยไงกูไม่ค่อยได้ไปหากูเพื่อนก็เคยโกรธกูไอ้เหี้ย
โอ้ เกิน
เกิน
โอ้โหมันไม่ใช่หรอกไม่เกี่ยวเลย
จริงจริงจริงครับจริงครับ
พูดมันรู้ได้ไงวะเนี่ย
พี่ต้ายอมรับความจริงเถอะพี่
ไอ้ปาล์มไงไปหาบ่อยกินเหล้าบ่อยไงผมไม่ชอบกินเหล้าไงผมก็ผมเพื่อนก็ไม่คุยกับ
เออ
ไม่ไม่จำเป็นต้องกินเหล้าเลยผมก็ไม่ค่อยได้กินนี่
คิดถึงสมัยก่อนไหมคิงตั้ม
เออคิดถึง
เออ
ตา
เออ
ตอนที่สมัยก่อนเล่นเล่นพีไอเล่นพับจีด้วยกันคิงตั้มตาโคตรมันเลย
ใช่ใช่ใช่
เกียร์รถแห่
สมัยนี้ปลาจีนอย่างเดียวครับ
เออ
ไอ้วุฒิอย่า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 เป็นเกลียวนะไอ้วุฒิขอร้องไม่รู้จริงอย่าพูด
<laughs> ปลาโยปลายาไม่ต้อง โอเคพี่ขอโทษพี่ อ๋อขอโทษพี่
ไม่รู้จริงอย่าพูดมาก
เออ
แสดงว่าน้องเขารู้จริงใช่ไหมถึงพูด
<laughs>
<laughs>
สู้ๆครับวันทุกคนต้องมีวันแย่ครับ
ถ้ามันแยกก็แค่ย่อล้อที่อะไรอ่ะ
เหี้ยทุกวันจริงๆคนนี้
มาหาพี่มาหาพี่ของพี่สามตัววุฒิ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปหาพี่พี่ชาย
ผมโอ้โห
ครับคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนมารีสมัยก่อนคนเดิมไหม
เออเหมือนกันเลยสมัยที่แม่งไม่ค่อยไปไหนอยู่แต่ทีเอสอ่ะ
ทำไมมีแต่คนลุมพี่มาลีวะไอ้คิงไอ้ตั้มผมปล่อยเถอะครับน้อง
ผมไม่ได้ลุมเลยผมไม่ไม่ได้เล่นเลย
พูดความจริงครับพูดความจริงไง
เออมันมันมันคือความจริงพี่ตา
รออยู่นี่แหละวุฒิเชื่อพี่
โอเคพี่
ใช่ เห็นไหมดูงาน donate นี้ไอ้ซ่านงาน donate นี้แค่นั้นแน่ไม่อยากพูดเยอะไอ้ซ่าน
อะไรวะด้วยเด่นอะไรวะ
โอ้โห
คิงมันตอนแหลมานัดไอ้ตั้มไว้มารีไม่เคยทิ้งเพื่อนกูโกหก <laughs> ฮ่ากูโกหก
อ้าว อ้าวยังไงเนี่ยอะไรอะ
อะไรคืออะไร
อะไรอะไรเนี่ย
อะไรเดี๋ยวนี้น่าแหกกันดิไอ้นั่น
อะไรเนี่ย <laughs> แล้วมึงเกี่ยวอะไรเนี่ย
ใครไม่รู้แต่รู้ลูกไปหา airdrop ไออะไรที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว
หวยแม่งโดนเลยอุ้ย
อ้วอ้วอ้ว
เฮ้ยตากูล้ม
อย่าช่วยมันอย่าช่วยมันปากดี
พี่ตาอย่าขอโทษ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 พี่ตาช่วยผมหน่อยพี่ตาปั้มเอง
สัตว์ ไม่ ไป
ตาโอเคแล้วแต่เอ็ก
พี่ตาช่วยพี่ตั้มหน่อย
เอาดิใครช่วยมันกูเอาออกเอาดิได้เอ็กได้ถ้ามัน
ไอเอ็ก ไอเหี้ยโอเคได้พี่ตาพี่ตาอย่า
ไอ้วุฒิยาวุฒิยา
เอ็กไอวุฒโอเคได้ได้
ไอ้ไอ้ไอ้เอ็กออกมา
ผมผมเชื่อในคำสั่งพี่มาลี
มึงจำได้ไหมวันนั้นน่ะ
เอ็ก
มึงจำได้ไหมวันนั้นน่ะ
ไอเอ็กไอเอ็กได้โอเคกูเล่นกับมึงด้วยเอ็กโอเค ได้ไอเอ็กถ้ามึงไม่ช่วยกูแล้วแตกเลยนะ
ไอ้ด้า ไอเอ็กได้โอเคเอาดิถ้ามันลุกปุ๊บอ่ะเอาดิ
ไอเอ็ก โอเค
ไอ้ใครเล่นกับมึงนั่นแหละ
สมเพศ
ขอบคุณมากนะไอสัตว์แต่วันหลังไม่ต้องว่ะ
เห็นไหมล่ะ
เอ้ยเกิน เกิน แล้วพี่ตาโอ้
ขอบคุณที่ปากดีไม่ได้อยากเล่นกับมึงหรอกไอ้ตา
โง่ โง่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงใครขับรถวะ
กูเนี่ยแหละเฮ้ยยายซัดน่ะน่ะมันมันมันอย่างเงี้ยแหละมันไม่ค่อยฟังเนี่ยนั่งใกล้กูตบบ้องหูด้วย
เฮ้ยอย่าบินเกลียวดิพี่
บอกเลย
เฮ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะผมจะได้ที่หนึ่งแล้วทุกคนเกมแรกก็ได้ที่หนึ่งเลยว่ะเฮ้ยกูเจอเรือดำน้ำเฮ้ยดูดิมีเก้าเก้าเก้าเจ็ดไหม
จะไปกูต้องโดดเลโซนเนี่ยไว้ <laughs> คืออะไร
เฮ้ยกูเจอเรือดำน้ำไอ้ตู้แล้วเฮ้ยกูเจอเรือดำน้ำไอ้ตู้แล้วนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตาอย่า
พี่ก็หาพูด
นี่เรือดำน้ำดูดิมีป้ายทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดไหม
ตาอย่า ตา
พี่ตาการเมือง
พี่ตา
อย่า
เอามันติดคุกนะตา
อย่า
อะไร
ไม่กลัวลุงตู่เหรอ
ไม่กูอยากดูเรือดำน้ำไม่เฉยไม่เกี่ยวอะไรกูอยากดูเฉยถ้าไร้ถ้าทำทุกอย่างที่เขาไร้ค่าก็ไปน้องก็ไปหาคนอื่นที่เขามีค่าให้น้องไง
เย็ดเค
เย
ว้ายคำคมบาดใจ
้
<laughs>
มาลี
ว่า
ทำอะไรอยู่
เล่นแก้วอยู่
โอ้โห
โอ้โห
ไอสัตว์เพื่อนเล่นเหรอ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บขั้นเทพนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนสุ่มของรางวัลในเว็บนี้กันนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับคือการเติมเงินเข้าบัญชีนี้นะครับให้ทุกคนกดตรงรูปกระเป๋าขวาบนครับหลังจากนั้นนะครับก็จะแสดงช่องทางการเติมเงินนะครับมีสามช่องทางให้เลือกนะครับมี True Money True Money Wallet และธนาคารนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดมือถือแล้วโอนเงินไปยังเบอร์ที่แสดงอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับเราสามารถโอนได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับหลังจากเรากดโอนเงินนะครับมันก็จะแสดงเลขอ้างอิงนะครับและให้เรากรอกเลขอ้างอิงใส่ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มของรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเพชร Free Fire นะครับ มีสุ่มแบบปกติและสุ่มแบบพิเศษนะครับ ผมจะกดสุ่มแบบปกตินะครับ สุ่มครั้งแรกเราได้เป็นสามร้อยสี่สิบสี่ diamond นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกดสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับ ใครที่อยากลองสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ด้านล่างนะครับ ได้จริงแน่นอนนะครับเว็บนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พี่ตาไหนเอ้ยคนหลังกูกูจะตาย
ตายซะ
นั่นไง
ตรงไหนตรงไหนอุ้ยเห็นแล้วรุดซี่เล็กเห็นแล้ววุ้นเห็นแล้ววุ้นเห็นแล้ว
นั่นไง นั่นไงตายซะมึงก็ตายซะอีเวน
โอ้ยโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บเลย
เคเคเคไอมีเยอะมีสามตัวฟังกูสามนาฬิกาสี่ฟาเรนไฮต์มา
ดีนะเมาเร็วไอ้สัตว์
เออว่ะมึงเก่งนี่ว่ะ
มึงก็เป็นนี่หว่าอุ้ยอุ้ย
ไอ้วุฒไอ้วุฒกูเอาไอ้จ่ายวอนไม่ได้ว่ะไอ้เฮ้ยไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> ไอมารีโง่อ่ะ
พี่ตาออกมาดิพี่ตาได้บนหมี
ไอ้วูไอ้ไอ้วุฒตรงกูไอ้เอ็ก
ตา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 ไหวไหมเนี่ยตา
เฮ้ยเอ็ก
ขอบคุณมากครับน้องชาย ตรงไหนตรงไหน ช่วยวุฒิก่อน
พี่ตาตรงน้องตรงน้อง
วุฒิน้องยาวุฒิวุฒิข้างบนมี
ใช่ใช่ใช่มันมันเดือดด้านบนพี่
พี่ตาวงอยู่กับเราพี่ไม่ต้องกลัวนะไอ้สัตว์
อยู่ไหนวุฒิมันอยู่ข้างบนตรงไหน
เฮ้ยนี่ไงมันวิ่งไปทางขวาแล้ว
อุ้ย ตาเอ้ยตา
กูเจอแล้ว
สัตว์ล้นไปดิ
ใต้ใต้ตีนใต้ตีนน้องใต้ตีนน้อง
ไอ้มึงไปช่วยมาลีดิสัตว์มันจะตายแล้วไป
ลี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 ด้านล่างเองอะ ลี
กูด้วยเฮียรอเฮียอะไรมันไม่รู้เรื่อง
ลี ไอลีมึงดูดิโง่
กูเองกูเองกูเอง
ไปช่วยมาลีด่วนย้ำไปช่วยมาลีด่วน
เจลี อะไรเดี๋ยววะน้องเลิฟ
ล่วง
มึงก็เก่งนี่หว่า
สวย
ล่วงหมด
สวย
สวย
ตรงกูตรงกูตรงกูไอสัตว์
เฮ้ยลีลีลีตรงพี่น้อง
ตรงกูตรงกู
ล่วง
สวย
หมด
ไอตาตรงกูไอสัตว์ตรงกูตรงกู
ครับน้องได้
นั่นไงกูโดนไอ้
เดี๋ยวเอง
ลี
ไม่มันยิงกูจะตายแล้วเนี่ย
ตรงไหนลีตรงไหนลีเพื่อน
กู
นั่นแหละ
ไหน
เองกูเองกูขอฉายเดียวเองอยู่ไหนยิงยิงกูดิ
ไปเลยไปเลยเพื่อนเพื่อน
ที่ไม่ได้เออไม่ได้เอออยู่หน้ามึงเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยนี่นี่มันอยู่มันอยู่หลังบังเกอร์ฟ้าเห็นปะอยู่ตรงกระสอบโมฮาน่ะนั่นไงกูพูดแล้วนะ
เฮ้ยกูเจอละเฮ้ยกูดาวอ่ะเฮ้ยช่วยกูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ตายตายตาย
ไอเอ็กเอ็กพี่จะตายเอ็ก
ตาย
ไอไอบอ
เอ้ยเอ้ยมึงตั้งดีๆดิโง่
ตายลีตา มึงจะลุ้นหา
เห็นไหมกูสัตว์ช่วยมึงนะไอ้มารี
เอ
ตาย้ตายแล้วพี่มารีมันตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยเหลือตัวท้ายว่ะให้พี่มารี
ย ให้ยืมไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตอนนี้กูแบกคน
โชว์ไปเนี่ย
เอาให้กูเองกูเองกูเองกู
เดียว
ไม่ไม่ไม่ให้พี่มารีครับโอเคโอเคเอานั่นเดี๋ยวว่าลี
เองไม่ต้องไม่ต้องช่วยกูนะ มันอยู่ไหนวะมากูเอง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 
เอา เฮ้ยนี่นี่นี่พี่พี่ลีพี่ระเบิดมาสลิงขึ้นไป
ยิงมันลงมายิงไปลงมายิงมัน
พี่มาลีเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วใครตั้งไอ้วอลเอ้าล่วงว่ะ
ลีลีตรงพี่ลีลีตรงพี่น้อง
เดี๋ยวนึงน้องหนูเอง
ลี
ตรงไหนไอ้ตั้มนี่ก่อนดิ
มัน ลีมันจะยิงกูตายเลยเนี่ย ลีลีตรงนี้ตรงนี้ลีลี
อ๋อ
ไอเวรลีเอ้ย
ไอ้วุฒไอ้วุฒกูเองวุฒวุฒวุฒ
แม่ง
ตามอย่าตามไอ้นี่กูเอง
พี่ตั้มพี่ตั้มอย่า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 ให้พี่มาลี
ไม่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 ผมไม่ได้ทำผมแค่ยิงตอนมัน
ไอ้เอ็กแม่ง
ไอ้กูล่วงไอ้เอ้ยยิงแม่งเลย
สวยเพื่อน
โง่อย่างวะ
ไอ้เหี้ยพี่มันนี้แม่งโง่อ่ะแดกยากเข้าไปหรือเปล่าวะ
พี่มาลีใช้สมองไม่ได้เวลาเล่นอ่ะ